เดินขึ้นมาเรื่อยๆ หันหลังไปดูวิวข้างหลัง ตอนที่เดินมาเออสวยใช้ได้ครับ สะดุดไปข้างหน้าไม่เท่าไหร่หรอก แต่สะดุดไปข้างๆเนี่ย บันเทิง อ่ะพระอาทิตย์เริ่มชัดขึ้นแล้วนะครับ ก็จะสวย มันจะเหมือนมีทิวหมอกเล็กๆมา สวยกว่าเมื่อสักห้านาทีที่แล้วนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนจาก นักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย สวัสดีครับ ผมโอ่งจาก Win Journeydrive นะครับ วันนี้ผมขับรถมาจาก หาดใหญ่ ยังอยู่ที่หาดใหญ่อยู่ เพื่อที่จะมาเขาคูหานะครับ การเดินทางเนี่ยจากหาดใหญ่ก็อยู่ ประมาณครึ่งชั่วโมง สามสิบกว่ากิโลขับมาเรื่อยๆ มาทาง แยกคูหาอำเภอรัตภูมินะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ไม่ยากพอขับถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ทางก็ไม่ได้แย่ ก็เป็นทางปกติรถเก๋งขี่มอเตอร์ไซค์ได้ได้หมด โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป เขาบอกว่าใช้ระยะทางในการขึ้นไปประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันว่าเส้นทางเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าเส้นทางเนี้ย เป็นการขึ้นเขาไม่ได้ยาก เหมาะกับ นักเดินทางที่แบบว่าไม่ต้องการ adventure มาก ไม่ต้องการลำบากมากนะครับ ก็เดินสบายๆ เหมือนเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็มีที่นั่งสำหรับคนเหนื่อย ก็จะเป็นทางหินทางดินทั่วๆไปนะ กับการขึ้นเขา เสียงผมอาจจะหอบๆนิดนึงนะ เมื่อคืนนอนดึกด้วย ยังคิดอยู่เลยว่า ตอนเช้าจะ มาถ่ายหรือเปล่า สรุปตื่นตีห้ากว่าๆก็ มาถ่ายซะหน่อย อยากไปเที่ยวอยู่แล้ว แล้วมาเก็บภาพด้วยครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ หันหลังไปดูวิวข้างหลัง ตอนที่เดินมาเออสวยใช้ได้ครับ ที่นี่ก็จะเป็นเหมืองหินเก่านะ มันก็จะประมาณนี้ เดินไปถ่ายไปก็ ระมัดระวังด้วยผมบอกตัวเองด้วยแล้วก็บอกคนอื่นด้วย เพราะว่าหินมันเยอะ ก็กลัวจะสะดุดหิน สะดุดไปข้างหน้าไม่เท่าไหร่หรอก แต่สะดุดไปข้างๆเนี่ย บันเทิง ตรงนี้ก็ ทางชันหน่อยนะครับ ถ้าเดินไม่ไหวก็มีราวจับไม่เป็นเชือกจับอยู่ข้างๆ ความชันก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าองศา ตรงนี้ก็ มันชัน เขาก็ให้ ดึงเชือกนะครับ ตึงๆหน่อย โอเค มีน้องๆมากางเต็นท์อยู่ บน เขาคูหานะครับ มาจากนาทวีสงขลา เป็นไงบ้างเมื่อคืนหนาวไหมครับ
หนาวครับใช้ได้ครับลมแรงครับ
ลมแรง เห็นบอกบรรยากาศเหมือนเมืองนอกเลยใช่ไหมครับ
คือเมืองนอกครับ
<laughs> โอเคน้องๆกำลังเตรียมทำอาหารเช้ากัน ครับผม บรรยากาศของด้านบน ก็จะเป็นเขาหินอย่างนี้นะครับ ฝั่งที่เราหันหลังให้วิว แต่ถ้าเราหันหน้าให้วิวก็จะเป็นวิวนี้ ระหว่างเดินถ่ายก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าล่วงทีก็ ไม่รู้ลึกแค่ไหนเนาะ คือถ้าใครโชคดีเนี่ย ก็เจอทะเลหมอกนะครับ ผมชอบทะเลหมอกที่แบบ มีเขาแซมๆขึ้นมาเงี้ย มันดูมีมิติดี มีหลายๆที่ที่ทะเลหมอกก็เป็นทะเลหมอกเลียดไปเลยใช่ไหม แต่บางที่ก็ เป็นทะเลหมอกที่มี ภูเขาแซมแซมแซมขึ้นมาเงี้ย สวยนะ มันจะมีอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่ชุมพรถ้าเป็นทางใต้นะครับ ชื่อเขาตาปัง ผมก็เล็งๆว่าจะไปเที่ยวอยู่ เขาบอกว่าทะเลหมอกสวยมาก แต่การ หวังอย่างเงี้ย บางครั้งก็ ไปไม่เจอนะ มันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ อากาศณ ณวันนั้นจริงๆ เรามาพูดถึง ที่มาที่ไปของเขาคูหาก่อนนะครับ ที่เนี่ย เหมือนจะมาเพิ่งมาดังได้สักสี่ห้าปี มันเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของ จังหวัดสงขลานะ ที่อำเภอรัตภูมิเนี่ยครับ ก็เหมาะกับการ มาผจญภัยนิดๆที่ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเดินขึ้นมาเนี่ย ประมาณสัก ห้านาทีไม่ได้ไกลมาก ก็มีทางชันนิดเดียว ไม่ไม่ได้เยอะมากมายอะไร ผมเนี่ย หลังๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็มีเหนื่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เหนื่อยมาก มีแอบหอบบ้างถ้าฟังจากเสียงนะครับ เรื่องเล่าท้องถิ่นของเขาเขาคูหาเนี่ย เดิมชื่อ เขาโคหาย เนื่องจากพื้นที่เนี่ย มีทุ่งนาเขียวขจี เนี่ยครับจะดูด้านล่างนะ เห็นเป็นทุ่งนาเลย เขียวๆ สวยอยู่ ชาวบ้านเนี่ยมาเอาโคเอาควายนะครับ มาเลี้ยงบริเวณรอบเขาเนี่ย แล้วมักจะเกิดเหตุเนี่ย พวกโคควายมักจะหายประจำก็ออกตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เขาจึงสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพวกเสือลงมาจากภูเขาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ลากเอาไปกิน เขาเลยตั้งชื่อว่า เขาโคหาย ด้วยสำเนียงคนใต้เนี่ย เขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นคูหา ซึ่งอาจจะเป็นโคหายคูหายคูโคหาย คูหา ซึ่งเพี้ยนยังไงอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ ก็ลองลองทำแบบเมื่อกี้ดูสักพักใหญ่ ก็เออเพี้ยนก็เพี้ยนอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นเรื่องเล่าของเขานะครับ เราก็ ไม่อยากไปขัดใดๆอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ เรื่องประวัติศาสตร์เราก็ไม่อยากไป แสดง ความวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องชาวบ้านมาก เอาเป็นว่าประวัติมาอย่างนี้เราก็เชื่ออย่างนี้ก็น่ารักดีประวัติในอดีตนะครับภูเขาแถบเนี้ย เป็นแหล่งสัมปทานเหมืองหิน และเกิดปัญหาเนี่ยเสียงดังฝุ่นควัน จนเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกับชาวบ้านแถวนี้กับชุมชนแถวนี้นะครับ เมื่อสิ้นสุดสัมปทานเนี่ยกลุ่มอนุรักษ์ เขาคูหาเนี่ย และชาวบ้านได้เดินทางไปสำรวจ จึงได้พบความงาม ของสถานที่แห่งนี้ จึงพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาถึงปัจจุบันนะครับ แสงเช้าๆก็จะประมาณนี้ คือผมว่าเหมาะกับการขึ้นมาตอนเช้ามากกว่าตอนเย็น เพราะว่า มันมี เส้นแสงค่อนข้างสวยงาม ถ้ามาตอนเย็นก็สมมติว่า เป็นท้องฟ้าขาวไปเลย มันก็จะ ดูไม่มีมิติเหมือนส้มๆ เหมือน เขียวๆ ประมาณนี้นะ แสงเนี่ย มีผลต่อภาพมากนะครับ บางครั้งการตื่นเช้าอ่ะ มาเจอแสงเช้าเนี่ย คนละอารมณ์กับเราเจอตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็นเลยนะ ต้องรีบเดินต้องรีบเดินเหมือนฝนจะมาไกลๆมีละอองฝนมานิดนิดนึง เราต้องเดินลงเขาด้วย เดี๋ยวเก็บภาพอีกสักนิดนึง นี่ครับไกลๆ เห็นละว่า มีฝนกำลังไล่มา เตรียมบันเทิง เดี๋ยวเรามาพูดถึง รูปหัวใจนี่หน่อย จะเล่าไม่ได้มีเจตนาอะไรนะ คือบางที่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่นี่เพราะที่นี่มันกว้างมันขยับมาก็ไม่เห็นแล้วแต่บางที่เนี่ยวิวมันน้อยพอมาบางคนเขาอยากได้วิวอย่างเดียว แต่พอมาเจอ อะไรบางๆเงี้ยสวยๆงามๆบางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบนะเขาบอกว่าเขาอยากได้วิวเขาไม่ได้อยากได้แบบ น่ารักน่ารักมายืน ในหัวใจแล้วแบบ เห็นวิวข้างหลังเนี่ยคือบางคนเขาอยากมาถ่ายวิวจริงๆแต่ย้ำก่อนไม่ใช่ที่นี่นะเพราะที่นี่ กว้าง คือแค่ขยับมานิดนึงก็ได้วิวเต็มๆแล้ว แต่เคยเห็นมีดราม่าอยู่ ในอินเทอร์เน็ตหลายๆที่เหมือนกันที่ที่แบบว่าระยะถอยน้อยช่องวิวน้อยแล้วก็มีอะไรมากันกันนี่ก็จะเป็น มีดราม่านิดสักหน่อยนะ แต่ก็เรื่องของดราม่าเขาครับ ไม่เกี่ยวกับเรานะ อ่ะเนี่ยแสงอาทิตย์เริ่มโผล่นะแต่ไม่ได้โผล่จาก พื้นนะโผล่จากเมฆ อ่ะพระอาทิตย์เริ่มชัดขึ้นแล้วนะครับ ก็จะสวย มันจะเหมือนมีทิวหมอกเล็กๆมา สวยกว่าเมื่อสักห้านาทีที่แล้วนะเพราะมันเหมือนพอมันมีลม มันพัด เขาเรียกมันมันพัดหมอกมาจาก ฝั่งที่ฝนจะมาครับ ตรงนี้ เริ่มมีแบบว่าขาวๆมานิดนึงเงี้ยสมมติถ้าเป็นทะเลหมอกก็สวยเลยนะนี่ขนาดยังไม่ได้เป็นทะเลหมอกมากยังสวยกว่าตอนที่เดินขึ้นมาเยอะเลย เป็นช่องเขา เนี่ยมีความสวยเหมือนกันนะมองลอดไปกับ หัวใจใครบอกว่าไม่มีข้อดีนะก็มีข้อดีเหมือนกัน เดี๋ยวบอกลาเจ้าถิ่นนะไปก่อนนะ นี่มีสามตัว ยืนกุมวิวอยู่ โอเคเรามาเดินลงกันตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงสิบห้า แดดก็ มาเยอะแล้ว ขึ้นมาพอสมควร แต่ไม่ร้อนนะครับข้างบนลมเย็น ก็มีน้องๆกางเต็นท์ที่พูดคุยกันเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เจอเจ้าถิ่น อีกหนึ่งตัวนอนรับลมอยู่สบายๆ เมื่อกี้เราขึ้นทางนี้ แต่เห็นคนเขาลงหลังเต็นท์เดี๋ยวเราลองไปดูทางลงหลังเต็นท์กัน อ่ะ เรามาเปลี่ยนทางลง เขาลงกันด้านหลัง ตรงนี้ ลงตรงไหนนะ เดี๋ยวดูเปลี่ยนทางลง แล้วน้องๆที่กางเต็นท์ โอเคไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ครับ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  โอเค เอ๊ะเราไม่ขึ้นทางนี้เนี่ย อ๋อขึ้นทางนั้น มีเชือกได้อารมณ์กว่า เดี๋ยวเราเดินลง ตอนนี้ก็เปลี่ยนจาก นักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย ฝนเริ่มมาแต่ก็ยังพอไหวอยู่ ยังมีนักท่องเที่ยวกำลังเดินขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้ว ทางขึ้นก็เกาะ ทางลงเราก็ ก็ต้องเกาะเหมือนกันไม่ดึง <laughs> สวัสดีครับ <laughs> โอเค อันนี้มีน้องตัวเล็ก มาชมวิวแต่เช้าเหมือนกัน <laughs> ก่อนลงก็ขอเก็บวิวอีกสักหนึ่งมุมนะ เป็นมุมข้างๆ เป็นช่องพอดี ภูเขาที่อยู่ตรงกลางที่เป็น แท่งๆเนี่ย ชาวบ้านเขาบอกเมื่อก่อนมันใหญ่กว่านี้นะ แต่พอเขาระเบิดหินมันก็ ค่อยๆเล็กลง มันก็เลยได้เท่านี้ครับ ตรง บากหินพวกนี้ก็ตามสไตล์ของ เหมืองแร่นะ เหมืองหินอะไรเงี้ย เขาก็ ระเบิดด้วยไดนาไมต์ มันก็เลยมีสภาพอย่างนี้ มันก็สวยดีนะครับ โอเค ทางลงก็สบายๆ ไม่หอบเหมือนขาขึ้น เป็นปกติอยู่แล้ว เมื่อกี้เจอ พี่ที่เป็นชาวบ้านที่อยู่แถวๆนี้ เขาก็ พูดเหมือนตามประวัติที่ผม เซิร์ชมานะครับ ก็ โคหายเหมือนกัน ก็เป็นประวัติเดียวกันนะครับ โคหาย โคหายก็เป็นคูหา เป็นเรื่องเล่าของ ประวัติเขาคูหานะครับ เป็นประวัติที่น่ารักดี หลายๆที่ ก็จะมีประวัติการ เสียงเพี้ยนอย่างเงี้ย เยอะนะ แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน แต่มันก็ผมว่าดีนะ มันมันมีสตอรี่มีเรื่องเล่าดี ไม่งั้นสมมติถ้าแบบไม่มีเรื่องพวกเนี้ย เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไป คำว่าคูหา ถ้าแบบไม่มีประวัติเราก็คูหาห้องแถวเปล่า <laughs> อันนี้ก็มั่วๆไปเองอะไรเงี้ย แต่พอมีประวัติงี้มันก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อที่มามันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องเล่าที่ เหมาะกับ การเดินทางแต่ละที่ดีนะครับ แดดแรงแรงแล้ว ข้างบนหลอกเราว่าฝนตก เราก็เลยเดินมา แต่ก็ได้เวลากลับแล้วแหละ เดี๋ยวเรา ขอปิดคลิประหว่างทางเดินลงเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอด อุโมงค์เล็กๆนี่ก่อนแป๊บนึง มีน้ำหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ โอเค นี่ก็ยังอยู่ในช่วง เทศกาลปีใหม่ที่ผมมา แต่ผมยังไม่รู้ว่าจะตัดต่อลงคลิปเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าวันที่มาเนี่ยจะบอกว่าเป็นวันที่หนึ่งเลย หนึ่งมกรา แสงแรกของปี เขาเรียกว่าปีอะไร ปีงูเล็กใช่ไหม ความหมายก็ไม่รู้เหมือนกัน ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดูเลยความหมายคืออะไร แล้วก็ตั้งใจจะกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ แต่ว่า ยังไม่ได้ยิงยาวเข้ากรุงเทพ แวะ กินข้าวแวะพักผ่อนกับเพื่อนอีกสักคืนหนึ่งที่หัวหินก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อย เข้ากรุงเทพ อาจจะไม่ได้มองกล้องมองทางกลัวสะดุด สำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปที่ไหน หรือพาไปทำกิจกรรมอะไรก็ ฝากติดตามช่อง Win Journeydrive ด้วยครับ ช่องเล็กๆที่แบบ ทำเอง ถ่ายเอง ตัดต่อเอง ไม่ได้มีสคริปต์อะไรมากมายนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่แบบ ผิดพลาดหรือว่า ไม่ตรง ตามที่ ความเป็นมาเงี้ยก็ขออภัยด้วยก็ มาเขียนกันได้อะไรเงี้ย โอเค งั้นเดี๋ยวจะถึงที่จอดรถละ อีกนิดเดียว แล้วสำหรับคลิปหน้าก็ มาเจอกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับ Win Journeydrive นะครับ สวัสดีครับ